สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววราพรเพียรอนิกลบุตรค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวศศิวิมลโพเกิดค่ะ พวกเราอยู่ชั้นปวส1/3แผนกวิชาการบัญชีนะคะ วันนี้จะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับดิจิทัลนะคะ เรื่องประเภทของสื่อดิจิทัลค่ะ
ประเภทของสื่อดิจิทัลนะคะ สื่อดิจิทัลเป็นสื่อที่มีการนำข้อความ กราฟิก ภาพเคลื่อนไหว เสียง มาจัดรูปแบบโดยอาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก้าวหน้าทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ การสื่อสารทางออนไลน์ หรือตัวกลางที่สร้างขึ้นโดยอาศัยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มาจัดการตามกระบวนการและวิธีผลิตนำมาเชื่อมโยงกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการใช้งาน และตรงกับวัตถุประสงค์ สามารถแบ่งประเภทสื่อดิจิทัลได้ดังนี้ค่ะ
CD Training นะคะ คือการสร้างสื่อดิจิทัลในลักษณะที่เป็น CD ที่ใช้ในการสอน การใช้งานจะเป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่น การสอนการใช้โปรแกรม Microsoft Word เป็นต้น นอกจากนั้น CD Training ยังครอบคลุมไปถึงเรื่องการสอนการทำงานของโปรแกรมต่างๆ จะใช้เป็นการสาธิตการทำงานของโปรแกรมเป็นต้นค่ะ
CD Presentation นะคะ คือการสร้างเป็นสื่อดิจิทัลในลักษณะที่เป็น CD ที่ใช้สำหรับการนำเสนอในสถานที่ต่างๆ เช่น นำเสนอข้อมูลในที่ประชุม นำเสนอข้อมูลบริษัท ที่เรียกว่า Company Profile ค่ะ
VCD หรือ DVD นะคะ คือการสร้างสื่อดิจิทัลในลักษณะที่เป็น CD ภาพยนตร์ ที่มีการตัดต่อภาพยนตร์ต่างๆ ในลักษณะที่เป็น Movie Clip แล้วนำมาจัดเรียงต่อกันเป็นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเป็นต้นค่ะ
E-book และ e-document นะคะ คือการสร้างสื่อดิจิทัลในลักษณะที่เป็นการทำเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถสร้างโดยการแปลงไฟล์เอกสารต่างๆ ให้เป็นเว็บเพจหรือ PDF ไฟล์เป็นต้นค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอค่ะ